แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคายครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2นะครับได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคายโดยเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์จากสนามบินทบ.สุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาลาดตระเวนทางอากาศติดตามสถานการณ์น้ำตามลำน้ำแม่โขงในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอท่าบ่ออำเภอเมืองอำเภอโพนพิสัยและเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนและผู้ป่วยติดเตียงที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านดงบังหมู่ 3 ตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ซึ่งมีประชากร 422 คน 99 ครัวเรือน หมู่บ้านตั้งอยู่บนที่ดอนพื้นที่สูงโดยรอบเป็นที่ลุ่มต่ำคล้ายแอ่งกระทะเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 นั้นได้เกิดเหตุการณ์น้ำโขงเอ่อล้นตลิ่งและฝนตกหนักในพื้นที่ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนประชาชนบางส่วนรวมถึงถนนที่ใช้ในการสัญจรไม่สามารถใช้การได้ลักษณะเหมือนติดบนเกาะนะครับจนเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2567 ฝนทิ้งช่วงปัจจุบันน้ำลดระดับลงแล้วนะครับสามารถใช้เส้นทางสัญจรไปมาได้เกือบเป็นปกติมีบางช่วงครับที่น้ำท่วมนั้นพาดผ่านถนนพื้นที่ได้รับความเสียหายเป็นบ้านเรือนประชาชน 2 หลังพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายรวม 2,800 กว่าไร่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นไร่นา จากนั้นนะครับท่านได้เดินทางไปที่สะพานห้วยน้ำสวยบ้านนาเมยตำบลเหล่าต่างคำอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเพื่อรับทราบสถานการณ์น้ำและการช่วยเหลือประชาชน โดยมีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 24 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคายโครงการชลประทานหนองคายและหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายร่วมต้อนรับและให้ข้อมูลทราบว่าการติดตั้งเรือผลักดันน้ำเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดหนองคายใช้กำลังพล 38 นายและเรือผลักดันน้ำ 10 ลำตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาในจุดที่ 1 เดินเครื่องเรือผลักดันน้ำ 4 ลำที่สะพานห้วยน้ำสวยตำบลเหล่าต่างคำอำเภอโพนพิสัยผลักดันน้ำได้จำนวน 222,000 ลูกบาศก์เมตรระดับน้ำลดลง 8 เซนติเมตรและจุดที่ 2 ที่สะพาน 110 ปี ท่าบ่อนะครับตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายผลักดันน้ำได้จำนวน 333,000 ลูกบาศก์เมตรระดับน้ำลดลง 8 เซนติเมตรพร้อมทั้งมอบสิ่งของเป็นกำลังใจให้แก่ทหารเรือเพื่อนร่วมอาชีพทหารหาญประชาชนจิตอาสาก่อนที่จะเดินทางกลับได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกหัวภูตำบลเหล่าต่างคำอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายอีกด้วยครับ ก่อนหน้าที่ผ่านมานะครับมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงแม้ปัจจุบันสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายแต่พื้นที่ประสบภัยจะต้องมีการฟื้นฟูให้เข้าสู่สภาวะปกติ กองทัพภาคที่ 2 ได้ให้หน่วยทหารยังคงเข้าช่วยการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องและได้ประสานงานกับส่วนราชการดำเนินการทำความสะอาดซ่อมแซมบ้านเรือนการจัดยานพาหนะสนับสนุนการขนย้ายสิ่งของประชาชนเพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติและประชาชนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติรวมทั้งเตรียมการป้องกันและช่วยเหลืออุทกภัยที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ